ร่วมบอกความเป็นไทยโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลส์จำกัด
กลับมาดูภาพช้านะครับดูจังหวะม้วนตัวศอกกลับของฟาบิโอวิงกาและแทงขวาดอกนี้นะครับ โอ้นี่ครับ
จะเห็นที่
น้องๆเยาวชนนี่สะใจครับแมทธิว
เห็นที่หน้าผากชาวญี่ปุ่นนะครับบวมมากแต่ในขณะเดียวกันฝรั่งเศสของเราก็มีรอยแตกนิดหน่อยครับที่หน้าผากเราอาจจะดูกันไม่ทัน
แล้วก็ อ่า ครับ ได้กันคนละแผลนะครับหนึ่งแตกหนึ่งปูดครับ ลุ้นกันต่อยกที่สามครับ
ระหว่างยกนะครับจะเห็นว่าญี่ปุ่นนี่จะเหนื่อยกว่าค่อนข้างมากนะครับฟิงก้านี่หายใจอยู่ธรรมดา อาจจะเป็นเรื่องของอายุเรื่องของความฟิต ก็ต้องมาดูกันที่ฝีมือครับในยกสุดท้ายครับยกสาม
ระบบหายใจของฟาบิโอปิงก้านั้นยังสบายสบายอยู่นะครับช่วงพักยกให้น้ำก็ยืนให้น้ำแบบโอ้ยเตะก้านคอเหมือนกันครับยกโกยาม่าโอ้โหนี่ครับ จะเล่นของสูงเช่นแล้วครับ เอาครับต้องเสี่ยงแล้วครับนาทีนี้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมามีโอกาสโดนแจ็คพอตเหมือนกันนะครับ
มีอะไรต้องใส่ให้หมดครับ
โอ้โหดูครับจังหวะกระแทกขวาแล้วแข้งซ้ายของฟาบิโอโดนเต็มๆครับแล้วครับพุ่งศอกทัดเข้าไป
ต่อยหน้าเตะท้อง
นี่ดีกรีเป็นแชมป์เมื่อปี สองพันสิบ นะครับ กลับไปที่ฝรั่งเศสนี่เขายิ่งใหญ่มากครับ เอาเข็มขัดไปฝากลูกนะครับ แล้วครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ครับโชว์นะครับทางด้านของปิงก้าโชว์เลยครับ หน้าผากนั้นตัวเองนั้นแตกเหมือนกันครับนาทีนี้ ดูครับโชว์ฝีไม้ลายมือครับโชว์สายตานะครับดูครับดักสาดแข้งซ้าย
สายตาดีจริงๆครับหลบบัตรแล้วก็จิ้มเอง
แม่มีลูกกระตุกมีลูกดักแทงด้วยครับไม่ธรรมดาครับ ดูการวางแข้งซ้ายหน้าดีเป็นธรรมชาติมากครับแม่ จะม้วนตัวเตะนะครับ เป็นการต่อสู้ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเจอกับฟาบิโอปิงก้านี่แกไม่ตกใจนะครับยืนนิ่งๆครับ คอยฟังนี่ครับดูกระตุกลูกผสมมวยไทยนะครับอย่างนี้
โอ้เหลี่ยมดีจริงๆครับ ครบเครื่องจริงๆครับคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นศอกหมัด หรือว่าเหลี่ยมตัว
ภาษามวยก็บอกว่าเขี้ยวพอสมควรครับฟาบิโอปิงก้า โอ้ยพยายามจะดึงศอกกลับอีกแล้วครับ โชว์เลยนะครับเน้นโชว์ครับนี่ครับ นี่ครับหักล้มลงไป นี่ถ้าสายตาไม่ดีนี่ทำไม่ได้นะครับแมทธิว ก็ต้องขอบคุณหน้าจอนะครับข้อความทุกข้อข้อความครับ เรียบร้อยครับครบสามยก
รอดูผลจากกรรมการนะครับ
ญี่ปุ่นนั้นศีรษะบวมปูดขึ้นมา ไปดูภาพช้าครับแมทธิวนี่ครับดูจังหวะลักยิ้มนี่ครับจะใช้การต่อสู้ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวม้วนตัวเตะนะครับ ขณะที่ฟาบิโอปิก้านั้นโชว์สายตาครับ โอ้เกือบไปเหมือนกันครับนี่ครับดีว่าติดท่อนแขนนะครับ นี่จังหวะเสียบตรงนี้ครับแมทธิวโอ้โหเต็มเต็มครับ
นี่นะครับ มันเข้าเต็ม
คุณผู้ชมครับ ขออภัยในความผิดพลาดเมื่อสักครู่นะครับ ในคู่ที่สองจริงๆแล้วฝ่ายดำสเปนเป็นฝ่ายชนะนะครับ อย่าหาว่าผมแก้ตัวเลยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมในห้องนี้เป็นพยานได้ว่าการแข่งขันมันสนุกตื่นเต้นเหลือเกินครับ เดี๋ยวคู่นี้ประกาศเน้นๆถูกๆเลยนะครับ และในรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมผู้ชนะได้แก่ The winner is ฝ่ายดำ Black Side ฝรั่งเศส ถูกแล้วนะครับ ถูกครับ
และก็เป็นฟาบิโอ พิงก้านะครับที่คว้าชัยชนะไปนะครับ ในรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับตามความคาดหมายนะครับแชมป์เก่านะครับมาป้องกันในปีนี้นะครับผ่านรอบแรกไปสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ต้องชื่นชมครับทางด้านญี่ปุ่นนี่ใจสู้จริงๆครับ
ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในวิญญาณของความเป็นเพชฌฆาตวิญญาณของนักสู้จากแดนสมุไรพักอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาชมคู่ต่อไปครับ